ฝนลงแรง นาข้าวเลยได้น้ำ ดูเด็กๆเล่นน้ำ <laughs> เจ้าด้วนแช่น้ำ อันนี้ก็จะเป็นนา นาคนอื่น นาคนอื่น เขียวมีแต่ต้นข้าว ส่วนนี้นาเรา นาเราค่ะ นาพี่กานต์ค่ะ อันโน้นบ้านพี่กานต์นะคะ เห็นไหมคะ มีแต่หญ้าค่ะ หญ้าเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องถอน พอน้ำขึ้นแล้ว เดี๋ยวต้องลงไปถอนหญ้า ลงไปถอนหญ้าต่อ ฝนลงหนักๆ นาข้าวก็เลยมีน้ำ บรรยากาศท้องทุ่งนา มองแล้วก็สบายตา สบายตา แต่ว่าตรงนี้ลึกค่ะ ลึกแล้วเราทำไงคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคันนาเขตแดน ฝั่งนี้ก็เป็นนาของคนอื่น ฝั่งนี้ก็เป็นนาของเรา พื้นที่บางส่วนแล้วก็แบ่งทำ ทำเป็นสวน ทำเป็นสวนประมาณห้าหกไร่ ปลูก ปลูกไผ่ ปลูกไม้ผล ปลูกฝรั่ง ปลูกอ้อย ตามคลองก็ คลอง คลองตรงนู้นเราใส่เป็นบัวแดง บัวแดง บัวหลวง บัวแดง คลองนี้ คลองนี้ก็จะเป็นบัวหลวงสีขาว ทำคนเดียวก็เลยไม่ค่อยจะทันเท่าไหร่ แล้วก็ปลูกผลไม้นานาชนิดหลายอย่าง ปลูกหลายๆอย่าง ท้องฟ้ามืดครึ้ม ทำคนเดียวเองทั้งหมดเลย ก็มีจ้างบ้าง แต่ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยมาชมต่อ